โสดแล้วความเผ็ดพุ่งปรี๊ด จ๊ะ นงผณี เคาะสนิมฟาดชุดสุดแซ่บโหดทั้งบางทั้งเว้าสูง เห็นแล้วแทบไม่อยากละสายตา ขึ้นแท่นเป็นสาวโสดป้ายแดงไปหมาดหมาดสำหรับนักร้องสาว จ๊ะ นงผณี มหาดไทย หลังจากที่ออกมาประกาศปิดฉากรักเจ็ดปีกับแฟนหนุ่มรุ่นไป ซึ่งงานนี้นักร้องสาวก็ไม่ได้มีโหมดเศร้าออกมาให้ได้เห็น จะมีก็แต่โมเมนต์ทำงาน ออกทัวร์คอนเสิร์ตสร้างสีสันและความสนุกให้คาราวานแฟนคลับ สวยเก่ง เบส รักวานี เสิร์ฟความสดใสพร้อมมุ่งหน้าคว้าปอ โท นิ้งกุลสตรี ค่ายารักษาตัวเกือบล้านโชคดีสามีใช้สิทธิ์เบิกได้ ปู่ไพวงศ์โพสต์ภาพ แอปน้องปีใหม่ พร้อมเขียนแคปชั่นซึ้งชวนน้ำตาไหลและล่าสุด จ๊ะ นงผณี ก็ทำเอาเหล่าแฟนๆที่ได้ชมคอนเสิร์ตและเห็นภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว อื้อหือฮือฮาหักมาก กับชุดสุดแซ่บไฟลุกท่อนบนเป็นบอดี้สูทซีทรูสีเนื้อบางเฉียบ ดีไซน์ช่วงเอวาสูงปรี๊ดจี๊ดใจ แมทเข้ากางเกงขายาวเอวต่ำตัวเท่และนอกจากนี้ลายมือใหญ่ๆสีขาวที่อยู่บริเวณหน้าอกหน้าใจ และท่อนล่างที่โผล่พ้นกางเกงออกมาก็ชวนมองแทบไม่อยากละสายตาแบบสุดๆ พร้อมกันนี้สาวจ๊ะก็ยังได้เขียนแคปชั่นบอกไว้ว่า เคาะสนิมหน่อยแม้ทำเอางานนี้เหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆที่ผ่านมาเห็น เปต้องแวะกดไลค์และคอมเมนต์สาดไฟลุกซูฮกความร้อนฉ่าแซ่บเวอร์ของสาวจ๊ะกันสนั่นเลยทีเดียว